สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไป ยิงปืนที่สนามยิงปืนเขาเขียวกันนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้เอากล่องปืนไป แต่ผมเอา ซอง พับใส่ปืนไปนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ นี่ฮะ แต่ผมก็จะล็อก ได้เหมือนกันนะฮะอย่างนี้ แต่เรา สนามยิงปืนเราไม่ไกลมาก ถ้าไกลๆเราต้องใส่กล่องดีกว่า นี่ครับ ได้เหมือนกัน เราไม่พร้อมใช้งานนะฮะ เราจะไว้ที่ท้ายกระโปรงรถเพื่อเจ้าที่เรียกตรวจหรือว่า เจอแล้วก็บอกเจ้าที่ว่าเราไปไหนยังไงนะครับผม วันนี้จะยิงปืน อ่าแมกกาซีน เอ็ม แอนด์ พี Shield แบบยิงต่อเนื่อง ดูสิ จะเข้าเป้าไหม ต่อเนื่องเลยนะ ซัดแบบโหดๆเลย ห้านัดยังต่ำ ทีละห้านัด ห้านัด เดี๋ยวเราดูว่า จะเข้าเป้ากี่กี่เป้า <laughs> ขนาดยิงทีนัดยังไม่ค่อยเข้าเป้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่สนามยิงปืนเขาเขียว สวัสดีครับ